เอาใจสายวัยรุ่นด้วยแอร์ electrolux ปัญหากลิ่นน้องแมวและสุนัขจะหมดไปด้วย Active Plus นวัตกรรมเพื่ออากาศสดชื่น เจ็ด ขั้นตอนกำจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เอช ดี Filter ดักจับฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกที่มีขนาดเล็ก ขั้นตอนที่ สอง Silver Filter กำจัดไรฝุ่นขนสัตว์จุลินทรีย์ละอองเกสรดอกไม้ ขั้นตอนที่ สาม Active Carbon ลดกลิ่นอับเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนที่ สี่ Go Plasma ปล่อยพลาสมาเพื่อกำจัดแบคทีเรียและเชื้อไวรัสที่มีขนาดเล็ก ขั้นตอนที่ ห้า Go Tech ป้องกันการกร่อนและการขยายตัวของฝุ่นละออง ขั้นตอนที่ หก iClean ระบบล้างแผงคอยล์เย็นอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ เจ็ด X Fan ระบบไล่ความชื้นเพื่อป้องกันการสะสมและกลิ่นอับกลิ่นชื้น อลูมิเนียมแผ่นคอยล์ทำความเย็นได้ทั่วถึง ควบคุมด้วยระบบ Wi-Fi สบายใจแม้ไม่อยู่บ้าน ซื้อแอร์ electrolux วันนี้แถมฟรีหม้อหุงข้าว electrolux หนึ่งจุดแปด ลิตร หากสนใจสินค้าแอร์ electrolux สามารถติดต่อได้ที่ thaimart ทุกสาขา